ทุ่มกว่า ลุงแกไม่ได้ปิดรั้วน่ะ แกเปิดรั้วไว้ดูนางมอมมันเข้ามารู้ ใช่ไหมให้มันกินอยากกินกินไป
จะจะว่าปูให้ดู
อะไรลูก มอมมาขอข้าวกินเนี่ย เลย หนูมาได้กินไงทุกคน มาก็ให้กินทุกครั้งอ่ะ นี่ละข้าวของถังถังไม่หิวเดี๋ยวให้มันกิน แต่มอมมันชอบกินอาหารเม็ด
ชอบกินอาหารเม็ด
อืม
ไม่ชอบกินข้าวหรอก
สำลีไปเอาอะไรมากัดอ่ะ
เลยบอกเขาหลาม
โอ้โหมันหิวไง
ไปข้าวมา
ไอ เออ เออ ให้ทานไป มากับมาก็ให้กินแหละ
มันหิวมันหิว
ไม่เคยให้อดหรอกมาทีไรลุงแกก็ให้กินทุกครั้งอ่ะ
มันหิวทำไมไม่หิวไม่มาขอกินหรอก เพื่อน
เขาก็เลี้ยงอ่ะเขาเขาก็เลี้ยงอยู่นะข้างหลังอ่ะแต่เขาก็คง เลี้ยงมันไม่อิ่มอ่ะ
มันหิวอะ
บ้านป้าจะให้กินเช้ากินเย็นไง เช้าก็จะให้กินเย็นก็จะให้กินเช้ามื้อ เช้าลุงก็ก็จะหย่ำข้าวไว้ให้ กลางมื้อกลางวันหิวก็อาหารเม็ดเอา หมาบ้าน
ปังให้ไอ้ไอ้สำลีกินนี่หนู เนี่ยขนมปังของของวินแบนขนมปังไหมไม่เอาปูเอานะ
โอเค ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะทุกคน ป้าไม่สบายเลยไม่ได้ลงคลิปเลยเป็นอาทิตย์อาทิตย์เลยเนี่ย ไปพอแล้วมอม
อ๋อขนมปังกิน
อิ่มแล้วก็ไปกลับบ้านไปนอนไป
นี่นี่ไอ้ตัวนั้น